ต่อสังคม และการเติบโตไปพร้อมกับการปลอดภัยบนท้องถนน ภายใต้โครง ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายหลักของ
จังหวัดท่านผู้จัดการโตโยต้า ทั้งจังหวัดนครสวรรค์และพื้นที่
กฎหมายเขียนไว้ทำอะไร เขียนไว้เท่ๆว่าเรามีกฎหมาย
ได้ไหม แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะ บนฟุตบาทจะมีแผงขายของอยู่เต็มเลยต้องลงมาเดินตรงบนถนนใช่ไหมคะ ถ้าเวลาเราเดินบนถนนเกิดหยอกล้อกันเล่นกับเพื่อนนี้นะ ให้เราเลือกเดินบนฟุตบาทอย่ามาเดินบนถนนนะคะ
จะเป็นทางเดินรถทางโค้งทางลาดอยู่ในความหมายเดียวกันสะพานใช่ทางไหมคะ ใช่ ใครตอบพี่ได้ว่าทางอะไรยกมือได้ไหม ทางอะไรลูก ทางด่วนไม่ใช่รถวิ่งมาทับเลยนะคะแบนแต่แต่นะคะอันนี้ถามน้องๆอีกว่าเวลาที่ถ้ายังไม่เสร็จตรวจไปนะคะคนไหนเสร็จแล้วสลับกับเพื่อนตรวจเลยรู้ต่อไปนะ เราไปดูข้อหนึ่งการเดินถนนที่ปลอดภัยเดินด้านนอกผู้ใหญ่เดินข้างในถูกต้องไหมไม่ถูกนะคะผิดนะส่วนข้อ B ข้อสองการข้ามถนนวิธีไหนควรทำบ้างหนึ่งวิ่งเล่นข้ามถนนถูกต้องไหม ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อสองข้ามถนนตรงทางม้าลายหรือ